กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกทุกท่านนะครับ อ่ากลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบอย พระรองนะครับ อ่าก็ต้องกราบสวัสดีปีใหม่เลยนะครับ ปีสองห้าหกเก้า อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีหกเก้านะพี่ๆบอย พระรองก็มีวัตถุมงคลมาให้ ทุกๆท่านได้รับชมอีกเหมือนเดิม อ่าก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่อยู่กับบอย พระรองมา แล้วก็สนับสนุนมาโดยตลอดนะ ทั้ง คุณน้าที่เช่าหากันเป็นประจำนะครับ แล้วก็ ที่นานๆมาครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ พี่ๆที่รับชมอ่าที่คอยรับชม แล้วก็มีคำแนะนำให้บอย พระรองมาโดยตลอดนะครับ หลายๆท่านเลยนะครับ อ่ามีสิ่งดีๆแนะนำมาโดยตลอดนะครับ บอย พระรองก็บอกตลอดนะว่าบอย พระรองก็ไม่ได้ เก่งอะไรนะพี่ๆอาศัยแค่ดู ดูบ่อยๆนะครับอ่าดูบ่อยๆ ก็เล่นตามตามที่เราถนัด อ่าเช่าหาตามที่เราไหว อ่าก็จะประมาณนี้เราก็จะ เช่าหาได้อย่าง มีความสุขนะพี่ๆอ่าบาง บางท่านซื้อแพงๆมาก็ไม่ได้ไม่ได้สบายใจไม่ได้มีความสุขนะพี่ๆก็ แต่ที่ ที่บอกมาโดยตลอดเอาที่เราชอบอ่าท่านไหนที่มีกำลังทรัพย์เยอะๆก็ ก็ เช่าหาไอ้ที่เราชอบมีมูลค่าสูงๆได้ แต่ถ้าเราชอบแบบนี้ก็ เล่นแบบนี้อ่าประมาณนี้พี่ๆประมาณนี้ ที่พยายามจะสื่อสารโดยตลอดนะครับ ก็ชอบ แบบไหนก็ เช่าหาแบบนั้น อ่าวันนี้ก็สายย่อยๆของเราก็มีอะไรเอ่ย อ่าหลายๆท่านนะก็ทักมาพูดคุยส่งคำอวยพรมาก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ คุณน้าคุณอาหลายๆท่านเลย มาเกินไปสองนาที บอย พระรองได้พระ พระน่าใช้มาสององค์ นี่ได้พระน่าใช้มาสององค์ อันนี้เปิดเป็นคู่นะ เดี๋ยวบอย พระรองขออนุญาตเปิดเป็นคู่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเขากะลาแดนพิศวง นี่ หน้าสวยนะหน้ายังกับสองสี่เลย เขากะลานครสวรรค์นะพี่ๆเนื้อเป็นเนื้อว่านแดง น่าใช้นะ นี่น่าใช้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมเด็จ ฝัง เขาเรียกอะไรนะ ฝังพระธาตุนี่ อันนี้รู้สึกว่าจะเสกเสกนานอยู่นะเขาเรียกสมเด็จสิริโลกนาถพี่ๆ น่าจะเสกสองวาระด้วยเสกที่ ที่ไหนนะจำไม่ได้ละ อ่าลองไปหาข้อมูลดูพี่ๆนี่ เนี่ยพิมพ์สมเด็จนี้ก็เจอเลยข้อมูลนะครับน่าใช้นะ เนี่ยสองชิ้นนี้นะครับสององค์นี้นะครับบอยพระรองเอา เอาห้าสิบบาทนะพี่ๆเนี่ยห้าสิบบาทได้ไปสององค์เลยพระดีน่าใช้มวลสารดี เออรู้สึกว่าจะมีมวลสาร ผงวัดระฆังด้วยนะ เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยลองไปหาดูนะนี่ อ่าเอาไปใช้เอาไปใช้พี่ๆ ต้นปีเอาไปใช้พระดีๆนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นอันนี้นะ ไม่ค่อยเห็นลงเว็บเหมือนกันนะลงไปก็หายนะครับราคา นี่มีคนเช่าไป ไม่รู้เล่นกันเท่าไหร่นะครับ เอาไปคู่นี้เอาห้าสิบบาทพอ อ่าต่อไป ต่อไปพี่ๆนี่ ต่อไปองค์นี้ เหรียญอาแปะนะครับอาแปะลงสีนะครับ อ่าอากงแปะลงสีนะอันนี้ออกวัดบางนานะปีหกสามนะพี่ๆ อ่าปีหกสามสวยเลยเป็นพิมพ์เสมา น่าจะเป็นกระไหลเงินนะ จมูกโด่งๆเลยนะครับลงยา สีนิยมเลยนะครับสีน้ำเงินนะครับพื้นเหลืองเสื้อน้ำเงิน ข้างหลัง ต่อโค้ด run number ชัดเจนนะครับสองหนึ่งห้า โค้ดภาษาจีนหลังยันฟ้าประทานพร อ่านี่รู้สึกว่าจะปั๊มขยื่นด้วยสวยๆเลยพี่ๆน่าจะซีลเดิมๆด้วยนะ รุ่น รวยล้นเหลือพี่ๆอ่า ใครหาอยู่นะครับใครหาไปใช้อยู่นะครับ สวยนะองค์นี้พี่ๆอ่าอากงนะครับอากงแปดลงสีเอาเจ็ดสิบบาท อ่าเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาท ชอบใช่จัดไปพี่ๆต่อไปมานี่ ถามกันมาเยอะเลยนี่ รุ่นนี้เลยนะครับ ปิดตาผงน้ำมันครับพิมพ์หลังเต่ามหาป่าแปดรอบหลวงปู่ฟั่น ปะสาโทเพชรบูรณ์พี่ๆวันนี้ได้มาองค์เดียว เจอเรื่อยๆนะเจอก็เช่ามาเรื่อยๆอันนี้องค์นี้จะเป็นออก เป็นเขียวนะ นี่เป็นผงน้ำมันเขียวๆอย่างนี้เลย ปิดทอง อ่าปิดทองนี่ พระธาตุเด่นๆอย่างนี้เลยนะฝังพลอย น่าจะเป็นพลอยนะ นี่ พลอยน้ำพลอยชมพู ยันลึกๆเลยพี่ๆสวยเลยองค์นี้ เขียว นี่เขียวเข้มๆอย่างนี้เลยเป็นผงน้ำมันนะมีกล่องให้ อ่าใครหาอยู่ใครไม่ทัน อี พี ก่อนๆนะครับ ได้มาก็ไม่ค่อยเหลือนะเอาเจ็ดสิบบาทเหมือนกันหลวงปู่ฟั่นพี่ๆ อ่าหลวงปู่ฟั่นเอาเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนี่เป็นผ้าปิดตานะ สวยเลย ต่อไป เฮงเฮงเฮง <laughs> สมเด็จพระสมเด็จหลวงปู่เฮงประภาโสครับรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีเฮงเฮงเฮง ปีหกแปด พี่พี่ปีหกแปดนะครับ อ่าเป็นสมเด็จ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่ชื่อเป็นมงคลอยู่แล้วหลวงปู่เฮง มีกล่องให้นะครับนี่ อันนี้เป็นรูปเหมือนท่านนะ อ่าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะพี่พี่ นี่หลวงปู่เฮง นี่ทีเด็ดเลยข้างหลังนะครับ ฝัง เขาเรียกฝังอะไรอ่ะ เหมือนตะกรุดไหมอย่างนี้ นี่จะเรียกตะกรุดไหมออกเป็นสีทองทองนะ อ่าดูเอานะนี่ออกเป็นสีทองทอง นี่ก็ต้องอันนี้ก็เป็นแผ่นตะกรุดทองแดง อ่าหมายเลขสี่หกสี่หนึ่ง สี่หกสี่หนึ่ง จานยันด้วยมียันปั๊มด้วยอ่ามีกล่องให้ อ่านี่ ก็จะเป็นเจ้าสัวนะครับมหาเศรษฐีนะครับ หลวงปู่เฮงประภาโสนะ อ่าเอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันนี่วันนี้เอา วันนี้น่าจะมีแค่สองราคานะพี่พี่ พระกล่องนะน่าจะมีแค่สองราคานะ อ่าเอาเจ็ดสิบบาทนะหลวงปู่เฮงพี่พี่มีองค์เดียวนะ วันนี้บอยพระรองไปส่งของระยองนะไปส่งแถวมาบตาพุธ ก็เลยได้แวะ ได้แวะที่วัดกระทิงลายชลบุรี ก็ก็ไปสายแล้วแหละตลาดก็จะวายแล้วก็ยังนี่แหละชุดนี้ก็ยังพอได้มานะครับ อ่าก็ยังพอได้เช่ามาฝากนะครับ พี่ๆดูสวยดูชอบตรงไหนก็จัดไปนะอ่าถ้ายังไม่ถูกใจก็ รอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆหลวงพ่อพัด ได้มาองค์เดียว หลวงพ่อพัดได้มาองค์เดียวพี่ๆเห็นเห็นเขาคุยกัน อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะพี่ๆเนี่ยได้ยินมาวันนี้แหละ คนขายคนแผงพระด้วยกันเนี่ยนะเขาบอก เดี๋ยวนี้หลวงพ่อพัดสวยๆหายากนะ พี่ๆหายากนะรุ่นรุ่นนิยมนี่แทบจะ ไม่เจอแล้วนะครับไม่เจอตามสนามแล้วนะครับ บอกไว้เลยนะครับรุ่นที่นิยมนี่ไม่เจอแล้วนะครับ อ่าไม่เจอจะมาหวังฟุกๆเหมือน ก่อนๆไม่มีแล้วนะพี่ๆ <laughs> หามีแต่น้อย มีแต่น้อยรุ่นที่นิยมนะหมายถึงรุ่นที่นิยม อ่ารุ่นที่ยังแบบ ราคาปกติก็ยังยังพอได้เห็นแต่สภาพสวยๆก็หายากนะเพราะเป็นพระกองพี่ๆบางทีเขี่ยไปเขี่ยมาบางทีกล่องก็ถลอกปอกเปิก พระหลวงปู่ก็หลุดออกมาอย่างเงี้ย อ่าเราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับ สวยไหม นี่เจออย่างนี้ไม่เช่ามาไม่ได้พี่ๆ สวยแล้วเป็นพระปีหกสามเลยนะ นี่ข้างหลังก็สวย นี่ โค้ด โค้ดประมาณนี้ กล้องไม่ซูมประมาณนี้ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน หมายเลขหกแปดแปดหกโอ้เลขสวย อ่านี่ปีหกหกสามนะ ตอนหลวงปู่อายุเก้าสิบเก้าปี มีกล่องให้ สวยๆเลยอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะพี่ๆอย่างนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะ ถูกใจเก็บได้พี่ๆถูกใจเก็บได้พระสวย พระสวยปีหกสาม อ่าหลวงพ่อพัดต่อไปเป็นหลวงปู่โชค มีใครมีข้อมูลไหมแต่เห็นผมเห็น พี่ๆที่โคราชเขาเก็บกันอยู่นะ อ่าน่าจะเป็นหลวงปู่โชคนี่แหละอันนี้เป็นเหรียญเจริญพรนะซีนเดิมได้เป็นซีนเดิมเนื้อชนวนเป็นเจริญพรล่างเห็นไหม อันนี้เป็นซีนเดิมนะผมไม่ได้แกะนะใครเอาก็เอาไปเลยนะ เป็นเนื้อชนวนลงยาจีวร หลวงปู่โชค สำนักสงฆ์หลวงปู่โชค อำเภอเมือง อ่าอุตตโมหลวงปู่โชคอุตตโมพี่ๆเอาไปใครรู้จักใครชอบ โลงปั๊มมนพุทธศิลป์ อย่างนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะเผื่อใครรู้จักซีนเดิมๆเนื้อชนวนด้วย อ่าหลวงปู่โชคนครราชสีมานะโคราชพี่ๆ เผื่อใครรู้จักหลวงปู่นะครับ อ่าต่อไปต่อไปชุดนี้เลย อ่ามีมาสี่องค์เกจิเมืองระยอง นี่สี่องค์ เป็นเหรียญ นั่งพานบ้านคลองหลวงปู่ศิลป์พี่ๆหลวงปู่ศิลป์ พัทธาจาโล นี่ ออกวัดบ้านคลองปีห้าเก้าพี่ๆพระไม่ได้เพิ่งออกนะนี่แล้วเหรียญสวยทุกองค์เลย ผมไปเจออยู่ เจออยู่หกเจ็ดเหรียญแต่ แต่ไม่ได้เช่ามาทั้งหมดนะเพราะว่าบางบางองค์ก็ จมูกแต่แต่นิดนึงผมก็เลยไม่ได้เอามา นี่ รับรองจมูกสวยแดงแป๊ดๆเลยปีห้าเก้าล้อพิมพ์มาจากบ้านคลองหลวงพ่อคูณนะ อ่านี่น่าจะเป็นทีมผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ทีมทีมนี้ก็สร้างผ้าสวยนะ นี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ๆน่าเก็บมากพี่ๆบอกเลยตอนนี้หลวงปู่ศิลป์นะครับ ผมให้เป็นอันดับต้นๆเลยนะของสายระยองของสายตะวันออกนะ หลวงปู่ศิลป์ วัดละหารใหญ่หลวงพ่อทองสุขอย่างเงี้ย หลวงปู่เปลว มีอยู่อีกสามสี่เกจิอ่ะน่าน่าน่าสนใจมาก อ่าหลวงปู่ศิลป์นะ นี่สายพุทธคมจากหลวงปู่ทิมนะพี่ๆจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มีมาสี่องค์แล้วก็หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกหลวงพ่อรัตน์เราก็รู้อยู่แล้วนะครับสืบพุทธคมมาจาก หลวงพ่อแพะนะครับเอ้ย หลวงขออภัยหลวงปู่อำ หลวงปู่อำวัดหนองกระบอกผู้สร้างแพะอันลือเรื่องนะครับ องค์ที่สองสวยนะ สวยทุกองค์เลยนี่คัดมาเพราะผมส่องมาจมูกร้อยทุกองค์ จมูกดีทุกองค์ อ่ะนี่ ก็ประมาณนี้ใครสนใจนะพี่ๆ ใครสนใจนะสวยทุกองค์เดี๋ยวดูให้อีกทีนึงดิ สองจมูกนี่ องค์นี้ก็ผ่านสวย อ่าผ่านทุกองค์ อ่ะ ใครเอาเอาองค์ละเก้าสิบบาทนะนี่ เอาองค์ละเก้าสิบบาทพี่ๆมีแค่สี่องค์นะ ล้อพิมพ์มาจากบ้านคลองหลวงพ่อคูณนี่น่าจะเป็นทีมคะทีมสร้างเดียวกันเลยสวย เออสวย มามีมาแค่สี่องค์ต่อไปต่อไป มาอันนี้ก็สวย ถูกใจจัดไปพี่ๆนี่เห็นแค่ในกล่องไหม <laughs> โอ้โหอย่างนี้ไม่เช่ามาได้ไง สายเหนียวบางพระ พี่ๆผิวอย่างนี้นะครับสวยมาก อ่าผิวนี่ผ่านเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมให้ดูหน้าก่อนนะ อ่าหน้าหลวงปู่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ อ่านี่นะใครชอบนะครับ แต่ผมเข้าไปดูข้อมูลให้ก็ส่วนมากจมูกก็จะบี้ๆนะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ให้ดูชัดๆแต่ผิวนี่โหดสวยเลยปีสามเก้าทันหลวงพ่อแน่นอน อ่าสายเหนียวบางพระเอาไปใช้ได้พี่ๆมีกล่องให้อีกต่างหาก นี่ อย่างนี้นะครับ เออ ใครเอา ในกลุ่มเห็นขายกันสองร้อย สองร้อยห้าสิบ มีคนซื้ออยู่นะ เพราะว่าเป็นพระปีลึกสวย อ่ะเอา เอาเก้าสิบบาทเอาเก้าสิบบาท เก้าสิบบาท เพราะว่าชุดนี้จะทุนขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง ชุดนี้จะทุนขยับขึ้นมาอีกนิดเดียว อ่าต่อไป รุ่นประสบการณ์มาอีกแล้วเสาห้าคูณพันล้านพี่พี่ปีสามเจ็ดโอ้ย อ่ะไม่เป็นไรนะได้เอาออกมาแล้ว <laughs> มา อ่านี่รุ่นประสบการณ์ เห็นน้องมันยังขายได้นะองค์ละร้อยห้าสิบสองร้อย เนี่ยรุ่นเนี้ยเพราะว่ามีประสบการณ์เหมือน เหมือนจะนิยมไปแล้วหรือเปล่านะครับเล่นไปแล้วนะครับ หรือหรือพูดง่ายๆว่าคนรู้จักแล้วเออพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คนรู้จักเยอะ เยอะขึ้นเพราะว่ามีประสบการณ์อ่ะองค์นี้มีกล่องให้สวยๆเลยนะครับ อ่าอย่างนี้ก็เก้าสิบบาทนะเผื่อใครเอาไปใช้พี่ๆไปเลี่ยมห้อยหน้ารถได้ใคร ใครรู้จักนะใครชอบพระมันมีประสบการณ์นะเอาไปใช้ได้พี่ๆหรือว่าจะเก็บอย่างนี้ได้เลยติดหน้ารถไว้อย่างนี้ได้เลย อ่านี่เก้าสิบบาทเท่านั้น อ่าพ่อเปิ่นพ่อคูณไปแล้วพระปีลึก พ่อเปิ่นปีสามเก้าพ่อคูณปีสามเจ็ด อ่ามาอีกองค์นึง นี่ อายุวัฒนามงคล อี พี ที่แล้วก็มีนะนี่หลายท่านไม่ทันเลยนะครับ ได้มาองค์เดียว อี พี นี้ผมก็ได้มาอีกองค์หนึ่งเจออย่างนี้ก็เช่ามาเรื่อยๆนะพี่ๆเพราะว่า อดีตพระเคยเคยขึ้นไปเจ็ดแปดร้อยนะ นี่ แล้วรุ่นนี้ทันหลวงพ่อรวยนะ อ่าทันหลวงพ่อรวย องค์นี้นี่ก็ถือว่าสวย อ่าจมูกสวยเลย นี่ อ่าใครเอาวันนี้เอาเท่ากันกับ พ่อคูณนะชุดนี้จะเอาแค่เก้าสิบบาทนะก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่ามีแค่สองราคานะครับเจ็ดสิบกับเก้าสิบ พระผงไม่นับนะครับพระกล่องเจ็ดสิบกับเก้าสิบ อ่าพ่อรวยก็เก้าสิบบาทนะเผื่อใครชอบนี่มีกล่องให้ อ่าจัดไปพี่ๆ นี่จัดไปแท้ทันพ่อรวยได้เอาพ่อรวยไปใช้ ต่อไป เหนือดวงหลวงพ่อทองนะครับเหนือดวงหกรอบเจ็ดสิบสองปีปีหกสี่ ทองแดงผิวไฟ นี่ผิวสวยๆเลย พี่ๆเจอรุ่นนี้ก็ถ้าใครเจอรุ่นนี้ไม่แพงก็ พยายามเก็บเก็บเก็บไว้หน่อยนะพี่ๆเนี่ยรุ่นเนี้ย อ่าถ้าได้มาไม่แพงมากก็เก็บเก็บไว้ไว้ด้วยนะครับ นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่บอยพระรองแนะนำนะ สำหรับสายหลวงพ่อทองนะพี่ๆองค์นี้จมูกสวยเลยนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะ ข้างข้างเป็นกระหนกแบบนี้นะครับ อ่า หลังเป็นยันดวงอันนี้หมายเลขสี่ศูนย์สี่หนึ่ง โค้ดอีกหนึ่งตัว อ่าเป็นเหนือดวงหลวงพ่อทอง นี่ใครชอบนะ ใครอยากได้นะครับบอยพระรองเอาแค่เก้าสิบบาทนะ อ่าเผื่อใครอยากได้ไปเลี่ยมใช้หรือว่าไปเก็บนะครับเก็บได้นะพี่ๆบอยพระรองแนะนำเลยรุ่นนี้ นี่ ในสายเก็บเงียบๆกันหลายคนนะ รุ่นเหนือดวงเนี่ย ได้ไม่ได้ไม่แพงเช่าได้พี่ๆอ่าไม่แพงเช่าได้บอยพระรองเอาเก้าสิบบาท อันนี้อีกเหรียญหนึ่งหลวงพ่อทองเป็นเหรียญสองหน้านะเจริญพรบน สองหน้า อันนี้โชคดีหน่อยเพราะว่า เหมือนเหมือนกล่องนี้มันหลุดมาอยู่ในกองกองไม่แพงนะเพราะว่า เขาเขาแยกไปขายเป็นองค์นะพี่พี่องค์นี้ <laughs> เห็นในตู้เขาอยู่ เอออันนี้มาอยู่ในกองก็เลย เสร็จบอยพระรองมาเลยนี่เป็นสองหน้านะ อ่าอีกอีกหน้าหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อทองเจริญพรบนนะครับ อ่าอีกหน้าหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อคูณนี่ ล้อพิมพ์ปี สามหก นี่ต่อโค้ดชัดเจน นี่นะครับ จมูกสวย อ่า นี่รายละเอียด มุมมุมปาก คอ สังกติ โอ้โห สวย ลมดำ อันนี้หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขหนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ โค้ดคูณแล้วก็โค้ดเก้าที่หัวไหล่อีกนะครับ แล้วก็โค้ดตรงนี้อีก สวย อ่า อย่างนี้ก็เก้าสิบบาทนะพี่ๆ ลูกศิษย์กับอาจารย์เลย ได้ไปสองหน้าเลย มีกล่องให้ เนี่ย เก้าสิบบาทนะ เผื่อใครชอบ ต่อมา หลวงพ่อทอง ต่อมา องค์สุดท้ายของ อี พี นี้ ยี่สิบ นาทีพอดี นี่ ไฮไลท์เลยนะครับ ไม่แพงแต่สวย เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว พี่ๆ ปีหกศูนย์ เป็นเหรียญมหาลาภนะ น่าจะเป็นเหรียญมหาลาภนี่ดูก่อน สวยเลยนะองค์นี้นี่ ทันด้วยนะพี่ๆ นี่ โอ้โห สวยไหม ผิวไฟแดงๆเลยนะครับ เออ นี่ล้อพิมพ์มาจาก น่าจะหลวงปู่ศรี เออ ใช่ใช่หลวงปู่ศรีนี่ ปีหกศูนย์ วัดป้อมแก้ว ทันนะพี่ๆ หลวงปู่ปู่เพิ่มมรณะปีหกสองนี่นะ นี่ ทัน โอ้โห ดูการแกะบล็อก โค้ดสังกติ สวยๆเลย เออ นี่ ใครชอบ ใครชอบพี่ๆ ผมว่าต้องมีบ้างแหละ นี่ เหรียญสวยๆอย่างนี้นะครับ อ่า บอยพลองเอา เอาเท่ากัน เอาเก้าสิบบาทพี่ๆ เนี่ย อย่างเงี้ย เหรียญแท้ทัน หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว เอาไปใช้พี่ๆ เอาไปเก็บได้ไม่แพง เออ ไม่ต้องไปซื้อสองสามร้อยนะครับ อยู่กับบอยพลอง นานๆจะมีสองสามร้อย เจ็ดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ นี่ถือว่าเป็นราคามาตรฐานเลยนะครับ เพราะว่าไปเดินซื้อเอง อาจจะมีถูกกว่านี้ อาจจะมีถูกกว่านี้ อ่า แต่ว่าเราก็เหมือน เหมือนอยู่ด้วยกันมานะครับ สนับสนุนกัน อ่า สิบบาท ยี่สิบบาท บางทีแพงกว่ากันนิดๆหน่อยๆ ก็พี่ๆก็เช่าให้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้ง อ่า หมดแล้ว อี พี นี้พี่ๆ อี พี แรกของปี หกเก้า อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบสาม บอยพลองก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ คุณน้าคุณอาที่ส่งคำอวยพรมานะครับ ทั้งโทรมาก็มีนะ พี่ๆ ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ ที่เมตตาและเอ็นดูนะครับ อ่า สำหรับพี่ๆที่รับชม อ่า เป็นปกติอยู่แล้วก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ อ่า อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ พี่ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ